สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับการทำนายดวงประจำวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 2568 สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ไพ่ใบที่ 1 ตัวตน พระอาทิตย์ เทพสุริยะ วันนี้คุณเปล่งประกายเหมือนดวงอาทิตย์ส่องแสง เต็มไปด้วยพลัง ความมั่นใจ และความกล้าหาญ ผู้คนรอบข้างจะมองเห็นคุณเป็นศูนย์กลางของความสนใจ แต่ในขณะเดียวกัน ก็ต้องระวังอย่าใช้อัตตาหรือความดื้อรั้นมากเกินไป หากคุณรู้จักใช้พลังนี้อย่างสร้างสรรค์ คุณจะเป็นผู้นำที่ทั้งเข้มแข็ง และเปี่ยมด้วยแรงบันดาลใจ ไพ่ใบที่ 2 การงาน พระแม่สรัสวตี เทพีแห่งปัญญา การงานวันนี้เน้นการใช้ความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ และการสื่อสาร คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ จากความสามารถด้านปัญญาและการแก้ปัญหา เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดริเริ่ม งานสอน งานเขียน งานวิชาการ หรือแม้แต่งานที่ต้องใช้ทักษะการพูดการเจรจา วันนี้คุณจะได้รับคำชมหรือการยอมรับจากผลงานที่โดดเด่นของคุณ ไพ่ใบที่ 3 การเงิน ยมา ยมราช เจ้าแห่งความตายและความยุติธรรม การเงินวันนี้อยู่ในจังหวะที่ต้องใช้ความรอบคอบ คุณอาจต้องชำระหนี้สินเก่าๆ หรือจัดการเรื่องที่ค้างค้างไพ่ยมราชบ่งบอกถึงความยุติธรรม ได้เงินตามสิ่งที่ทำ ถ้าขยันก็จะได้รับผลตอบแทนที่เหมาะสม แต่ถ้าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ก็อาจเจอผลลัพธ์ที่ทำให้ต้องรับผิดชอบ วันนี้การเงินของคุณคือบทเรียนที่ต้องเรียนรู้เรื่องระเบียบวินัยทางการเงิน ไพ่ใบที่ 4 ความรัก ดูคาเดวี พระแม่ทุรคา เทพีแห่งพลังและการปกป้อง ความรักวันนี้มีพลังแห่งการปกป้องและความเข้มแข็ง สำหรับคนมีคู่ คุณหรือคนรัก พร้อมจะเป็นกำลังใจให้กันและกัน แม้จะมีเรื่องท้าทาย แต่ทั้งคู่จะยืนหยัดเคียงข้างกันอย่างมั่นคง ส่วนคนโสด คุณจะพบใครบางคนที่มีบุคลิกเข้มแข็ง มั่นใจ เขาจะนำพาพลังบวก และความมั่นคงเข้ามาในชีวิตคุณ ไพ่ใบที่ 5 สุขภาพ เดอะบุดดา พระพุทธเจ้า สุขภาพวันนี้เน้นการดูแลจิตใจเป็นพิเศษ คุณอาจมีความกังวลหรือคิดมากเกินไป แต่หากคุณหมั่นฝึกสมาธิทำใจสงบ ร่างกายและจิตใจของคุณก็จะสมดุลและแข็งแรงขึ้น ไพ่พระพุทธเจ้าบ่งบอกว่า การปล่อยวางและเมตตาต่อตนเอง คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ บทสรุป วันนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ คุณเปล่งพลังและความมั่นใจเหมือนดวงอาทิตย์ การงานก้าวหน้าได้ด้วยปัญญาและความสามารถพิเศษ การเงินต้องใช้ความรอบคอบและมีวินัย ความรักมั่นคง เข้มแข็ง และได้รับการปกป้อง สุขภาพดีขึ้นได้ หากคุณหมั่นดูแลจิตใจและปล่อยวางความกังวล คำแนะนำของวันนี้ ใช้ปัญญาและความสงบภายใน ผสมกับพลังความมั่นใจและความมุ่งมั่น วันนี้จะเป็นวันที่คุณทั้งส่องสว่าง และประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริง จบคำทำนายสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ